안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง IVE กับการคัมแบ็กครั้งใหม่นั่นเองกับ I AM เพลงใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็น title หลักของการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับหลายๆคนอาจจะงงว่า Kiss ที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้คืออะไร Kiss ก็เป็นเพลง Pre-release single นั่นเองนะครับของอัลบั้มนี้ แต่ว่า title หลักจริงๆเนี่ยก็คือ I AM นั่นเอง ตอนนี้ก็เปิดตัวมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ MV มาเพลงมาบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ไม่ทำให้ผิดหวังเรื่องเพลงสามารถไว้ใจ IVE ได้เสมอ I AM เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีมากๆเลยนะครับ ทั้ง beat ทำนองต่างๆ ท่อนร้องและความหมายของเพลงก็ยังดีมากๆด้วย โตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วกับสาวๆวง IVE การคัมแบ็กครั้งนี้ดีทุกทางจริงๆนะครับ สาวๆแต่ละคนก็คือสวยกันหมดเลย MV มาดีมากๆ ลุคแต่ละคนก็คือไม่ซ้ำและที่สำคัญเนี่ยท่อนร้องถือว่าเฉลี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ดู MV เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันดีงานสวยมากๆ ความ visual ของแต่ละคนในวงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าแต่ละคนก็สวยกันมากๆอยู่แล้ว ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะถูกอกถูกใจรุ่นพี่มากๆเลยนะครับ รุ่นพี่ที่ไหนนั่นก็คือพี่กระเทยนั่นเองทุกคนบอกว่า MV นี้เนี่ยคือแบบว่ามีความกระเลยสูงมากๆเลย ก็เป็นคำชมนะครับถือว่าเป็นคำชมที่เลิศมากๆ เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยเขาชมกันแบบนี้ ในตัว MV เนี่ยก็จะหรูหราดูแพงมากๆ สาวๆวง IVE แต่ละคนนั้นก็จะต้องเดินทางนะครับ มีสมบัติเฉพาะตัวด้วย มีห้องเก็บสมบัติ เป็น 6 สาวที่มีคุณค่ามากๆเลยนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็มีทั้งฉากที่อยู่บนเครื่องบิน บนรถไปเจอสื่อมวลชน อยู่ในราชวัง ไปเดินแบบบอกเลยว่าใครที่ชอบงานอาร์ตดีๆ MV สวยๆเนี่ยมาดู MV นี้ของ IVE กันได้เลยนะครับ เล่นใหญ่จัดเต็มมากๆ ทั้งลุคเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ CG ก็ดีมากๆด้วย บอกเลยว่าหาที่ติไม่เจอจริงๆนะครับกับเพลงนี้เพลงดี MV ดีสาวๆทุกคนก็ดีมากๆด้วย ใครชอบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดู MV ยังไม่ได้ฟังเพลง I Am ของ IVE เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ที่ Starship TV ช่อง YouTube Official ของค่ายนั่นเอง และสำหรับใครที่ดู MV ฟังเพลงแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างชอบหรือเปล่ากับ I Am เพลง title หลักของการคัมแบ็กครั้งนี้ของ IVE เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ 안녕.